ครับสวัสดีครับ วันนี้มาดูหาดทรายนะครับ อยากรู้ต้นตอที่เกิด หาดทรายไหมครับ ป่ามะพร้าว เอ่อชายเขาแท้ๆนะครับ นะครับเขา มาดูต้นตอกันเลยครับ ต้นตอหาดทราย ช่วงนี้ เขาทำฝายหรือทำเขื่อนนะครับ น้ำมันนั่นไม่ไหว คลองมันแคบหรือว่าน้ำมันเยอะเกิน เขื่อนข้างบนมันแตกครับ เขาทำทำเขื่อนไม่เสร็จนู้นแมคโครอยู่ไกลๆนู่น นี่แหละครับ ที่เห็นนู่นดำๆกอไผ่นั่นก็เป็นที่ ผมเองครับ พอดี น้ำก็กระแทกเหมือนกัน ธรรมดาจะสูงเท่าเท่าที่แมคโครจอดอยู่นะครับ นะเท่านี้เท่ากองเกือบเท่ากองหินนะ น้ำมันก็กระแทกข้ามมาเลย เขาทำขอบแล้วนะครับจะเทปูนข้างบนแล้ว แต่ก็ยังไม่เสร็จดีตอกเสาเข็มแล้ว แต่ก็ทั้งหินทั้งทรายกระเด็น เข้าไปในป่านี่เลย นะครับ <coughs> เนี่ยต้นไม้ตายไปหลายต้น นี่นะครับไกลไปโน่นเขาจะทำ ทำเขื่อนชะลอน้ำ เขื่อนขอบขอบฝายนะครับเขาเรียกเขื่อนที่ปูหินนะครับ ตอนนี้ทางนะครับทางเพื่อวิ่งเลาะ เลาะท้ายไร่เพราะว่าตรงนี้ผมจะ มันเป็นแดน กับ ของที่สาธารณะนะครับ ก็ที่ผมก็อยู่ไกลเหมือนกัน มีเขาขอวิ่งผ่าน ผมก็เลยให้เขาถมลูกรังวิ่งผ่านที่ไป ส่วนตรงนี้ สวนมะพร้าวนี้นะครับ ตรงทางตรงเนี้ย มันเป็นทางเข้าไร่ผมจะเข้าไปนู่นไปตัดหน่อไม้มั่ง ไปดูทุเรียนต้นทุเรียนมั่งครับ ก็ดูป่ากล้วยแล้วกันครับลาบครับ ลาบไปเลย กล้วยตัวนี้ตายแน่ครับ ถมมิด ก็ดูครับท่วมผา ผาหินเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ ผาหินเข้าไปสูงเลย ตรงนี้ก็ไม่กว้างนะครับ แต่ก็เป็นพื้นที่ที่ผมปลูกไว้ สำหรับพักผ่อน ยามแก่เฒ่านะครับ ถ้าเกิดใครมาท่อแบบเขื่อนหรือฝายตรงนี้สำเร็จ ใครจะมาพักผ่อนเที่ยวอะไรผมก็ ยินดี ให้พักอยู่ครับ มาจอดรถจอดลาอะไรครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่า ผมก็เงิบเลยครับ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดนะครับเนี่ย สูง สูงกว่าเข่าสูงกว่าเข่าเยอะเหมือนกัน นี่มีเสื่อนะครับน้ำอัดลม มีเตียงนะครับ พอได้นั่งนะครับไม่ต้องฟังเสียงคลื่นก็ได้ฟังเสียงลม ตรงป่าไผ่ครับ ดังแซ่แซ่ ครับนี่ก็คือสาเหตุนะครับ เขาทำเขื่อนอยู่ ยังไม่เสร็จ น้ำมันสูงเกินเท่าๆกับปีห้าสี่ครับ แต่ตรงเนี้ย มันมากกว่าปีห้าสี่ มันพัง เพราะตรงนี้มันไม่เคยข้ามข้ามไปทางนู้นตรงเมโกจอดนะครับ ที่ผมก็เลยป่ามะพร้าวนี่ก็เลย ได้หาดทรายครับอ่ามะพร้าวก็เริ่มออกลูกดกแล้วครับ แหมถ้ามันท่วมสูงกว่านี้นิด มะพร้าวออกลูกนี่เด็ดได้เลยครับ โน่นตอนนู้นก็ดกครับดกดกอยู่ ครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับจากน้าเล็ก แฟมิลี่นะครับ ขอบคุณมากครับผม